สวัสดีค่ะ 4/1 เนาะเนื่องจากแม่มีภารกิจไปราชการวันศุกร์ก็เลยจะฝากพวกเราทำการหาโดเมนและเรนจ์ของเศษส่วนนะของเศษส่วน เดี๋ยวมาทบทวนการหาโดเมนและเรนจ์ก่อนว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างเนาะ ถ้าเราจะหาโดเมนถ้าเราจะหาโดเมน โดเมนคือเราจะต้องพิจารณา x พิจารณา x ว่าเป็นอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะพิจารณา x เราจะต้องจัดรูปให้เป็น y เท่ากับก้อนของ x คือเราจะได้รู้ว่าในก้อนของ x นั้น x อ่ะมันห้ามเป็นอะไรบ้างเนาะถ้าเราอยากได้โดเมน เราจะต้องจัดรูปให้เป็น y เท่ากับก้อนของ x ก้อนของ x แล้วจากนั้นเราก็มาพิจารณาก้อนของ x ว่ามีข้อห้ามหรือเปล่าดูข้อห้ามหรือเงื่อนไขนะ ซึ่งจะมีอยู่ 3 ข้อในคณิตศาสตร์ที่พวกเรารู้กันอยู่แล้วถ้าเป็นตัวส่วนเนี่ยจะต้องห้ามเท่ากับ 0 เด็ดขาดเนาะ และถ้ามันอยู่ในรูทตัวที่อยู่ในรูทเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 เท่านั้น เป็นลบไม่ได้ และถ้าเอา 2 อันนี้มารวมกันก็คือมีตัวเศษตัวส่วนเนาะ แล้วตัวรูทเนี่ยมันอยู่ที่ตัวส่วน ปกติแล้วตัวข้างในที่มันอยู่ในรูทเนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่ถ้ามันเป็นตัวส่วนด้วยเราจะเป็น 0 ไม่ได้ ก็เลยใช้ได้แค่มากกว่า 0 เท่านั้น ถ้ามันอยู่ใน 3 ข้อนี้นะคะ เวลาที่มันอยู่ใน 3 ข้อนี้ เวลาที่เราจะตอบเนี่ย เราจะต้องตอบว่าเป็นจำนวนจริงยกเว้นอะไรยกเว้นอะไรบ้างเนาะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปใช้กับการตอบเศษส่วนแล้วกัน อันนี้ถ้าเป็นเศษส่วนเราจะต้องตอบว่า แล้วก็ยกเว้น ยกเว้นมีอะไรอยู่ในนี้บ้าง ส่วนข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 เราจะตอบตามอสมการที่เราแก้ออกมาได้เลยนะคะ อันนี้คือการหาโดเมน ต่อไปถ้าเราจะหาเรนจ์หาเรนจ์ หาเรนจ์ เรนจ์เราจะพิจารณา y ว่าเป็นอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นถ้าจะพิจารณา y เรนจ์เราจะต้องจัดให้อยู่ในรูปของ x จัดรูปเป็น x x ตัวเดียวเลยนะ x ตัวเดียวจัด เป็นรูปของ x อยู่ในก้อนของ y แล้วเราก็มาสังเกตว่าก้อนที่มี y เนี่ยมันมีข้อห้ามอะไรบ้าง ก็ดูตามนี้เลยดูตามนี้ ถ้ามันไม่มี3ข้อนี้เราจะตอบว่า จำนวนจริง ถ้าไม่มี3ข้อห้าม จะตอบ โดเมนหรือว่าเลนส์เนี่ยเป็นจำนวนจริงเท่านั้น ตอบว่าเป็นจำนวนจริง อันนี้คือทบทวนให้ของเมื่อวานที่แม่พูดไว้เนาะ คราวนี้เรามาดูการหาโดเมนและเลนส์ของเศษส่วนบ้างมาดู ของเศษส่วนที่จริงมันมีวิธีลัดนะคะลูกแต่ว่าแม่ยังไม่สอนเนาะขอให้พวกเราเนี่ย ทำวิธีตรงแล้วก็ทำความเข้าใจให้มันชัดเจนก่อนแล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีลัดนะคะ ตัวอย่างที่3เนาะก็คือมันเป็นความสัมพันธ์จาก R ไป R ก็คือในจำนวนจริงไปจำนวนจริงซึ่งมันเยอะมากเราจึงแจกแจงออกมาไม่ได้เนาะถ้าแจกแจงออกมาได้เราจะดูว่าตัวหน้ามีอะไรบ้างตัวหลังมีอะไรบ้างแต่นี่แจกแจงไม่ได้เราจึงต้องจัดรูปว่าหาว่า x เป็นอะไรบ้าง y เป็นอะไรบ้างเนาะ อันนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นเศษส่วนก็คือ 2x ลบ7ส่วนด้วย 3x ลบ5เราต้องการหาโดเมน ซึ่งโดเมนต้องอยู่ในรูปของ y เท่ากับก้อนของ x ใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างมัน เป็น y เท่ากับแล้ว ตอนนี้มันเป็น y เท่ากับแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามันได้ตรงรูปแล้วเนาะ เราก็สังเกตได้เลยว่ามันมีข้อห้ามหรือเปล่า ซึ่งข้อห้ามของมันก็คือ ตัวส่วนห้ามเป็น0ก็คือ 3x ลบ5นะคะ ไม่เท่ากับ0 3x ลบ5ไม่เท่ากับ0คราวนี้ เราก็จะแก้สมการว่า x ห้ามเป็นอะไรบ้าง ก็คือแก้เอา5ไปเป็น จากลบไปเป็นบวกเนาะ แล้วก็ 3x คูณอยู่ ก็ย้าย3ไปหาร เพราะฉะนั้นโดเมนของเราเนี่ยเป็นจำนวนจริงได้ทุกตัวก็คือเอาอะไรมาเติมใน x ลงไปก็ได้ แต่ถ้าเราเอา5ส่วน3มาเติมลงไปใน x เนี่ย ตัวส่วนตัวเนี้ยจะกลายเป็น0เนาะ เพราะฉะนั้นเราจึงจะตอบว่าโดเมน จะเป็นจำนวนจริง ยกเว้น x ห้ามเป็น5ส่วน3ก็คือในโดเมนเนี่ยห้ามเป็น5ส่วน3โอเคอันนี้เป็นส่วนของโดเมนต่อมาเป็นส่วนของ range บ้าง เป็นส่วนของ range บ้าง range จะต้องจัดรูปให้เป็น x จัดรูปเป็น x อยู่ในก้อนของ y แล้วก็พิจารณา y แล้วก็พิจารณา y แต่ตอนนี้มันยังไม่อยู่ในรูปของ x เท่ากับเลยมันอยู่ในรูปของ y เท่ากับ 2x ลบ7ส่วนด้วย 3x ลบ5คราวนี้เราต้องการ x ตัวเดียวแต่ x มันอยู่คนละx มันอยู่คนละ ข้างบนกับข้างล่างอันดับแรกเราจะต้องเอา x ขึ้นมาข้างบนให้ได้ก่อนอันดับแรกต้องเอา x ขึ้นมาข้างบนให้ได้ก่อน เราก็เลยย้ายมาคูณกับ y ก็คูณกระจายเข้าไปเนาะได้ 3yx ลบ 5y เท่ากับ 2x ลบ7คราวนี้เราจะเห็นว่า x มันอยู่คนละฝั่งแต่เราต้องการ x ตัวเดียวเราจึงต้องย้าย 2x ตัวนี้มาหาเป็น 3yx ลบ 2x เนาะลบ 5y อันนี้มันไม่เกี่ยวเพราะเราต้องการหาแค่ x ก็เลยย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งซะ ไปเป็นบวก เราจะเห็นว่ามี x อยู่2ตัวแล้วถ้าเราอยากได้ x ตัวเดียวก็ดึง x ออกมาก็จะเหลือ 3y ลบ2เท่ากับลบ7บวก 5y ใกล้แล้วใกล้ได้ x ตัวเดียวแล้ว เราจะเห็นว่ามีวงเล็บที่คูณอยู่ถ้าเราย้ายลงไปหารเนี่ยมันก็จะได้ x ตัวเดียวออกมาเนาะ โอเคเราได้ตามรูปแบบของ range แล้วก็คือเราได้ x ตัวเดียว เราก็จะมาพิจารณา ค่าก้อนของ y ซึ่งมีข้อห้ามก็คือตัวส่วนเนาะเราจึงได้ว่า 3y ลบ2เนี่ยมันต้องห้ามเป็น0ตัว y ห้ามเป็น0เพราะฉะนั้นย้ายข้างก็จะได้ y ห้ามเป็น2ส่วน3คำตอบของ range ในข้อนี้ก็คือ range ของเราเนี่ยเป็นอะไรก็ได้เอามาเติมได้หมดเลยแต่สิ่งที่เอามาเติมไม่ได้ก็คือ2ส่วน3นั่นเองก็คือเป็นจำนวนจริงยกเว้น2ส่วน3ค่ะ2ส่วน3คราวนี้มันมีวิธีการดูลูกวิธีการดูวิธีลัดเนาะก็คือ แนวนอนตัวนี้แนวนอนตอนนี้มันจัดรูปอยู่ในรูปของ range ใช่ไหมคะ พูดผิดอันนี้มันจัดอยู่ในรูปของโดเมนเพราะว่ามันเป็น y เท่ากับใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถหาโดเมนได้ก่อนเลยก็คือดูจากตัวส่วนเนาะ ดูจากตัวส่วนวิธีลัดของมันก็คือ ทำเหมือนกัน แยกตัวประกอบอะลูก 3x ลบ5เราจะได้คำตอบ x เท่ากับเท่าไหร่ก็เป็น5ส่วน3อันนี้ห้ามเป็น x ห้ามเป็น คราวนี้ถ้าดู y ดูยังไง มันจะมีอยู่2แนว มีแนวนอนกับแนวตั้ง แนวตั้ง ตรงนี้ ตัวนี้เป็น y ตัวนี้เป็น range ตัวนี้เป็น range นะคะ อันนี้คือโดเมน อันนี้คือ range อันนี้เราจะได้คำตอบแบบนี้เลยว่า y ห้ามเป็น อันนี้เป็น2ส่วน3ใช่ไหม เป็นอย่างนี้เลย ห้ามเป็น2ส่วน3เราก็จะเห็นว่ามันตรงกับที่เราหาทั้งหมดเลย โดเมน อันนี้มันจัดอยู่ในรูปของโดเมน เพราะเป็น y เท่ากับ ก็เลยหาโดเมนก่อนเลย range ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งแนวตั้งนะคะ โอเค วิธีลัดก็จะประมาณนี้ เราก็จะตอบได้เลยว่า range เนี่ยเป็นได้จำนวนจริงทั้งหมดยกเว้นตัวไหนบ้าง โอเคนะ คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างข้อที่17 กันนิดหนึ่ง ข้อที่ 17แม่ยกตัวอย่าง2ข้อเนาะ พวกเราจะได้ไปทำข้อ 5 6 7 ให้แม่ ข้อ 17 ข้อ 17 ถ้าเราจะใช้วิธีลัดเนาะ อันนี้ต้องดูก่อนจัดอยู่ในรูปของอะไร มันเป็น y เท่ากับ แสดงว่าจัดอยู่ในรูปของโดเมน แสดงว่าแนวเนี้ยเป็นของโดเมน แนวนอนเนี่ยเป็นของโดเมน อันนี้นะเป็นของโดเมน โดเมนของเราเป็นจำนวนจริง ยกเว้น เรามองเหมือนแยกตัวประกอบก็คือ ได้เป็นลบ8ส่วน7นั่นเอง นี่คือคำตอบเนาะ อันนี้คือของโดเมน ถ้าจัดอยู่ในรูป ไหน แนวนอนจะเป็นของตัวนั้น อันนี้จัดอยู่ในรูปของโดเมน แสดงว่าแนวนอนเป็นของโดเมน แต่ถ้าจัดอยู่ในรูปของ range แนวนอนก็จะเป็นของ range นะคะ ส่วน range อันนี้เราก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนจริงยกเว้น อันนี้ไม่ต้องมองเหมือนแยกตัวประกอบนะ ตอบได้เลย มันเป็น3ส่วน7ก็ตอบ3อ้าว ขออภัยค่ะ เราต้องดูที่ตัว x ด้วย ขออภัย เราต้องดูที่ตัว x นี่นะ ดูตัว x ที่มันเป็นเศษกับส่วน range ของเราก็จะได้เป็นลบ4ลบด้วยลบ4ส่วน7เอาอันที่มันมีตัว x นะคะ range อันที่มีตัว x อยู่ ที่มันเป็นลบเพราะว่าอันนี้มันมีลบอยู่ อันนี้คือวิธีลัดในการมองเนาะ แต่การที่เราจะทำแบบนี้ได้ เราก็จะต้องรู้อะไรหลายๆอย่าง มองเป็นทุกอย่างว่าอันนี้หยุด อันนี้คืออะไร คืออะไร ไม่ใช่ว่าเราจำวิธีลัดอย่างเดียว ถ้าจำวิธีลัดอย่างเดียว บางคนก็จะเขียนเป็น3ส่วน7อย่างเงี้ยลูก คราวนี้เรามาจัดรูปเนาะ โดเมนของเราต้องจัดให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับก้อนของ x ซึ่งตอนนี้อยู่แล้ว เราก็จะพิจารณาแค่ตัวส่วนเนาะ ลบ 7x บวก 8 ไม่เท่ากับ 0 เราก็จะได้ว่า x เนี่ยไม่เท่ากับลบ8ส่วน7ตอบได้เลยว่าโดเมนคืออะไร โดเมนคือจำนวนจริง ยกเว้นลบ8ส่วน7เรียบร้อย ต่อไป range range ต้องจัดเป็น x รูปของ x เท่ากับก้อนของ y แต่ตอนนี้มันยังไม่อยู่ยังไม่ได้อยู่ในรูปนั้น เพราะฉะนั้นพวกเราต้องมาจัดรูปกันเอง ขั้นตอนแรกในการจัดรูปที่จะได้ x ตัวแปรเดียวก็คือเราเอา x ขึ้นมาให้ได้ก่อนเอา x ขึ้นมาให้ได้ก่อน ก็เลยย้ายขึ้นมาคูณกับ y 7xy บวก 8y เท่ากับ3ลบ 4x คราวนี้ถ้า x มันอยู่คนละฝั่งเนาะ เราก็จะต้องเอามาไว้ฝั่งเดียวกัน มันจะได้ดึงตัวร่วมได้ ลบ4ก็ย้ายมาเป็นบวก4 4x 3ลบ 8y ย้าย 8y ไปอีกทางหนึ่ง เราจะเห็นว่า x มี2ตัวและ เราก็จะดึงตัวร่วมเพื่อให้ได้ x ตัวเดียว เป็น 7y บวก4เท่ากับ3ลบ 8y คราวนี้จะเหลือ x ตัวเดียว3ลบ 8y อันนี้คูณอยู่ก็ย้ายมาหาร ก็ย้ายมาหาร เราจะได้รูปของ range แล้วเรียบร้อย คราวนี้ก็มาดูข้อห้าม ข้อห้ามของ range ก็คือห้าม y ตัวเนี้ยเป็นอะไร 7y บวก4 ต้องไม่เท่ากับ0 เพราะฉะนั้น y ห้ามเป็นลบ4ส่วน7เราก็จะตอบว่า range เนี่ยเป็นจำนวนจริงได้นะ แต่ห้ามเป็นลบ4ส่วน7 เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ส่วนเป็น0นั่นเอง โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวแม่จะมาสอนอีกครั้งหนึ่งเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้สอนหาวิธีลัดเนาะ ข้อ 18 เนี่ย อันนี้จัดอยู่ในรูปของโดเมนก็คือ y เท่ากับ เพราะฉะนั้นแนวนอนตัวเนี้ยเป็นโดเมน แต่เราจะต้องมองตัวเนี้ยเหมือนกับการแยกตัวประกอบนะ ถ้าเขียนใหม่มันก็จะเป็นลบ 4x บวก 9 ใช่ไหม แยกตัวประกอบมันก็จะได้เป็นลบ 9 ส่วนลบ 4 อย่างเงี้ยลูก ลบลบเป็นบวกเนาะ นี่ก็จะตอบโดเมน คราวนี้พอตอบ range เนี่ยจะต้องเอาแนวตั้ง แต่ต้องเป็นแนวตั้งที่มี x ทั้ง2ตัว ตัวนี้ range ก็จะได้เป็น R ยกเว้นลบ5ส่วนลบ4ลบลบเป็นบวกนะ เขียนเป็นบวกทีเดียวก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีลัดนะคะ ในการหา หรือข้อที่19ข้อที่19อันนี้ก็ยังอยู่ในรูปของ range อยู่เหมือนกันเอ้ย <laughs> อยู่ในรูปของโดเมนอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นโดเมน โดเมนจะเท่ากับจำนวนจริงยกเว้นมองเหมือนกันแยกตัวประกอบลบ1ส่วน2เวลาเราได้แยกตัวประกอบมานะลูก เราดูว่าเอ้ยอันนี้ x มันได้เป็นเท่าไหร่ x ได้เป็นลบ1ส่วน2กับ1ส่วน2เราก็ดูแบบนี้ คราวนี้โดเมนของเราได้แล้วก็เหลือ range range ต้องหาตัว x กับตัว x คราวนี้ข้างบนเนี่ยมันไม่มี x ไงลูก มันไม่มี x เพราะฉะนั้นแสดงว่า x มันเป็น0 range มันเป็น0เราจึงได้ว่า range เนี่ยจะเป็นจำนวนจริงยกเว้น0หาร2ก็มีค่าเท่ากับ0นั่นเอง ก็จะหาได้แบบนี้ อันนี้คือวิธีลัดนะคะ วิธีลัด โอเค ส่วนแม่ให้พวกเราทำข้ออะไรนะลูก ข้อ 5 6 7 ใช่ไหม มีข้อ 8 เนาะ ข้อ 8 มันมีการบวกหรือการลบอยู่เนาะ ถ้าพวกเราหรือใครทำได้ให้ทำเลยก็ได้ วิธีการทำคือทำส่วนให้เท่ากัน ทำส่วนให้เท่ากัน จากนั้นเราก็จะทำได้เหมือนกันทำส่วนให้เท่ากันก็คือ 2x ทำส่วนให้เท่ากันก็คือเอา 3x อันนี้1เนาะ 3x ลบ4เข้าไปคูณซะ ทำส่วนให้เท่ากัน ก็ได้ 2x บวก 3x ลบ4 3x ลบ4เรียบร้อยก็จะได้เป็น 5x ลบ4ส่วนด้วย 3x ลบ4แค่ทำส่วนให้เท่ากันนะ จากนั้นก็ใช้วิธีลัดได้เหมือนกันลูก อันนี้อยู่ในรูปของโดเมน แสดงว่าตรงนี้คือโดเมน โดเมนจะได้เท่ากับ r ยกเว้น มองเหมือนกันแยกตัวประกอบ4ส่วน3อันนี้ range เอาอันที่มี x range ก็จะได้เป็น r เหมือนกัน ยกเว้น อันนี้มองได้เลย สัญลักษณ์อะไรก็ใส่เหมือนอันนั้นแหละ ก็คือเครื่องหมายจะเหมือนที่เราเห็นเลยอันนี้ก็ range ไม่ต้องจัดรูปเนาะ อันนี้ก็ดูแค่นี้เอง โอเคค่ะ ให้พวกเราลองทำดูนะ ข้อ 5 6 7 8 ขอบคุณค่ะ